ชิงแชมป์โลกแรกของเราเป็นไงคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เอ่อประทับใจทุกๆแมตช์เลยค่ะ ไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะ ส่วนฟอร์มการเล่นของหนูก็ คือ ก็ยังคงต้องพัฒนาให้มันดีไปมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าพอมาปุ๊บก็เหมือนแบบว่าอ่าเรายังช่วยพวกพี่ได้ไม่เต็มที่อะค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นชิงแชมป์โลกแรกด้วย แล้วก็เพิ่งติดรายการแบบรายการใหญ่รายการแรกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องพัฒกลับไปพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะกลับมาช่วยพวกพี่ให้ได้มากกว่านี้ค่ะ
ประทับใจอะไรที่สุดไหมคะ
จริงๆ หนูประทับใจในทุกๆเหตุการณ์เลยที่มันเกิดขึ้นเอ่อทั้งกองเชียร์ทั้งเพื่อนร่วมทีมค่ะ แล้วก็เรื่องแบบว่าเอ่อไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะเงี้ยเราให้กำลังใจกันตลอดค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนๆไหม
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เอ่อเชียร์พวกเรารวรวมถึงเชียร์หนูด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆก็อยากทำให้มันแบบดีกว่านี้ อยากช่วยให้เขาอยากช่วยทีมให้ได้มากกว่านี้อะค่ะ อย่างบางทีแบบลงไปแบบเอ่อแต้มสำคัญอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่า เราเราก็ตั้งใจทำให้เต็มที่แต่ว่าพอมันพลาดเงี้ยเราก็รู้สึกเสียใจแล้วก็จริงๆก็อยากขอโทษด้วยค่ะ แต่ก็ขอบคุณที่คอยส่งกำลังใจให้ตลอดค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับครับ
ขอบคุณค่
เก่งแล้วเก่
เมื่อกี้มี
ะ
งแล้ว
มีเด็กเอารูปภาพมาให้เป็นแฟนคลับนุกนิกเลยที่โปแลนด์รู้สึกไงบ้างครับ
ใช่ รู้สึกดีใจมากค่ะ จริงๆก็พอมาก็ไม่คิดว่าเอ่อจะมีแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ